สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีทางช่อง Gu แชมป์ไม่ใช่บ๊วยนะครับ อยู่กับเราทั้งสองคนครับ คุยไปเรื่อยครับ แชมป์แล้วก็ดุยเหมือนเดิม สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุยไปเรื่อยนี่ไม่ใช่ไร้สาระนะไม่ใช่เรื่องไร้สาระ
อ่า ใช่
เป็นการคุยที่มีสาระมากๆแล้วก็สลับกันก็ได้
หรือว่าจะเอาแบบไร้สาระก็มี สลับกันไป
นะครับ
นะฮะ
แต่ว่า EP นี้สาระล้วนๆเพราะว่าเรามีโปรแกรมใหญ่มานำเสนอจริงๆในช่วงจะสิ้นปีเนี่ยโปรโมเตอร์เนี่ยเขาจัดใหญ่อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นศึกไหนก็ตามแต่
โอ้โห จริง เอางี้ดีกว่า ถ้าย้อนไปเมื่อก่อนก็เดือนธันวานี่คือเดือนของ
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรวันสถาปนาของทั้งสองเวที
ใช่ใช่สมัยก่อนมัน
ทั้งลุมพินีทั้งราชดำเนินเลย
จะจัดใหญ่ส่งท้ายปีอะไรก็ว่าไป
ลุมพินีนี่ต้นเดือนราชดำเนินปลายเดือน
ใช่นะครับทุกวันนี้ก็ยังมีนะแต่ว่ามันจะเป็นไม่ใช่ลุมพินีราชดำเนินเหมือนแต่ก่อน
มี เอาเขาจัดไปแล้วลุมพินีแชมเปี้ยนเกิดไกลเลย
อ๋อจัดไปแล้วแต่ยังเหลืออีกหนึ่งนัดไง
จัดไปแล้ว แต่เงียบกิ๊บเลยเงียบกิ๊บเลย
เอาไม่เงียบหรอกก็มีคนดูอยู่ คุณไปว่าอย่างนั้นได้ไง
ผมไม่ได้ว่าผมแค่ติดอยู่นิดเดียวมาขอมวยเกียรติเพชรแต่จัดชนเกียรติเพชร นะฮะ
อันนี้ไม่รู้นะไปเคลียร์กันเอานะ
ไม่รู้เคลียร์เองแล้วกันแต่ที่แน่ที่เราจะพูดถึงเนี่ยก็2เวทีเหมือนกันแต่ EP เนี้ยขอไปทางลุมพินีก่อน
ครับ
ไหนๆเซลลุมพินีแล้วก็พูดถึงรายการที่ลุมพินีก่อนเมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นรายการ5ยก
ครับ
สถาปนาลุมพินีจะเป็น5ยกแต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นรายการใหญ่เหมือนกัน
ครับ
แต่ทั้ง2เวทีเหมือนกันทั้งลุมพินีและราชดำเนินแต่เป็น3ยก3ยกที่ลุมพินี
ครับ
คงไม่ใช่คาราเต้อะไรนะคาราเต้คอมแบทคงไม่ใช่
คอมแบท
UFC แล้วคงไม่ใช่
ครับ
RWS แน่นอน หรือว่าจะเป็น LWC
ไม่ใช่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 
อ๋อไม่ใช่ แฟร์เด็กไฟไหม
ไม่
ไม่ใช่แล้วมันก็ต้องวันอยู่แล้ว
ก็เป็นรายการ ONE ลุมพินีนะครับก็เป็นนัดใหญ่ไตรมาสสุดท้ายเพราะว่า ONE ลุมพินีเขาจะจัดใหญ่ไตรมาสละครั้ง ก็เท่ากับ1ปีจะมี4ครั้งที่จัดใหญ่จะอันนี้ ONE ลุมพินีนะไม่ใช่ ONE ใหญ่นะ
ไม่เกี่ยวกับวันสถาป
ไม่ใช่ ONE Fight Night อะไรนะก็จะตรงกับวันที่20ธันวาคม
ไม่เกี่ยววันใหญ่
นะครับซึ่งคู่มวยเขาก็ประกบออกมาแล้ว
ครับ
รู้สึกจะไม่มี MMA เลยนะไม่มีปล้ำจับล็อกเลยมีแค่มวยไทย
คลิก
หลักๆมวยไทยกับคิกบ็อกซิ่ง
สองอย่าง
2กติกาเท่านั้นนะครับเดี๋ยวจะไปไล่เรียงให้ดูว่ามีใครบ้างนะครับ ตอนตัดต่อเอาไปขึ้นด้วยได้ไหม
ได้
ตัดต่อ
ได้ครับเดี๋ยวจัดให้
ได้ไหมฮะ ได้เลยนะครับ
ครับผม
ก็มีสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องเจอกับชาโดสิงห์มาวิน
อันนี้คือคู่ไล่ไปเลยไหมหรือว่าเราไม่รู้ว่าอ๋อหัว
ไล่หัวลงมาเลยผมไม่รู้ว่าคู่ไหนคู่เอก
เขายังไม่เขายังไม่มีใบรายการออกมา
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ไล่ตามนี้แหละ
ไล่ตามนี้ก่อน
นะครับคือคู่นี้มันเป็นการวัดชั้นของชาโดเลยนะ คือ อย่างที่เราทราบกันชาโดเนี่ยเพิ่งจะมาต่อย ONE ได้ไม่กี่ไฟเอง
ใช่
นะครับแต่ก็ด้วยความที่เขาเก่งอะนะเขาก็ขึ้นมาเร็วอะสดอะไรเงี้ยก็เลยได้ขึ้นวัดชั้นสิทธิชัยโอ้พูดถึงชื่อมวยสิทธิชัยดีกว่าเยอะเลยนะ
ดีกว่าเยอะดีกว่าเยอะ
แต่ว่าเรื่องของ ร่างกายแฟนมวยอาจจะมองว่าสิทธิชัย drop ลงมาหรือเปล่ามันก็เลยทำให้คู่นี้เป็นคู่ที่น่าดูซึ่งถ้าเกิดชาโดชนะมีโอกาสได้สัญญา ONE ใหญ่เหมือนกันนะเพราะตอนนี้สิทธิชัยเขาอยู่ใน ranking อยู่แล้วนะครับก็มีโอกาสถือว่าเป็นไฟต์สำคัญของชาโดมาก
ใช่ไหมความรู้สึกผมอะผมแค่รู้สึกว่าชาโดมันต้องขึ้นทุกไฟต์อะ
ๆใช่ไหม
ถ้าจะดันให้มันเป็นดาวเด่นดาวดังนะจะต้องดันมันขึ้นทุกไฟต์เพราะว่าการมาของชาโดโอเคแหละมาจากทางฝั่งของราชดำเนินเนี่ย พอมาอยู่ในเนี้ยในรุ่นเนี้ยผมว่านักมวยมันไม่เหมือนรุ่นอื่นอ่ะมันมีแต่ตัวแบบระดับพระกาฬนั้นเลยคือมันต้องแข็งๆเลยมันไม่มีแบบนุ่มนิ่มนะนะครับฉะนั้นแล้วอ่ะผมว่าวันนี้มาเจอกับศรีชัยก็ถือว่าเป็นบทพิสูจน์สำคัญเลยบางทีการเจอต่างชาติอาจจะง่ายกว่าเจอคนไทยด้วยกันก็ได้
นั่นน่ะสิ มันก็แหมถ้าเกิดศรีชัยมาดีๆชาโดก็เหนื่อยเหมือนกันนะ มันก็นั่นแหละน่าดูอ่ะก็แฟนมวยที่ดูคลิปนี้อยู่ชอบใครแสดงความคิดเห็นเข้ามา
พิมพ์มา
นะครับ
ครับ
ส่วนคู่ต่อไปนะครับ มีคู่ของ ทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ หลายคนถามหาเหลือเกินว่าเมื่อไหร่จะมีโปรแกรมสักทีมาแล้วนะครับเจอยอดนำชัยไฟเทคนะครับ
โคตรน่าดูเลย
115 ปอนด์นะครับคือยอดนำชัยนี่มันขึ้นมาแบบก้าวกระโดดเลยนะ
ใช่
มันขึ้นลิฟต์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 เลยอ่ะ
ใช่
คือที่ผ่านมามันต่อยใครพวกลักอะไรต่อยใครอ่ะผมดูมันไม่ถึงทุกไฟแต่มันก็ชนะทุกไฟเลยนะ แต่ไฟเนี้ยผมไม่กล้าที่จะพูดว่าไม่ถึงแล้วแหละ นะฮะเพราะว่า แต่ทรงชัยน้อยก็หินเหลือเกินนะกังเหลือเกินอ่ะโอ้โหคู่นี้เลิกยากมาก
ใช่ป่ะ
นะครับ ก็ถือว่าเป็นคู่มวยรุ่นเล็กที่โคตรน่าดูเลย
ถูกกันทุกอย่างอ่ะ
ใช่
ถูกกันทุกอย่างทั้งสไตล์ทั้งส่วนสูงรูปร่างจะผิดกันก็แค่เรื่องของอายุกับประสบการณ์แค่นั้นเอง
ใช่ใช่
แค่นั้นเอง
แล้วตอนชัยชนะทั้ง ทับทิมทองใช่ไหมชนะรักเอราวัณก็มันก็สมควรแก่เวลา
มันก็ได้แล้วอ่ะ
สมควรที่จะวัดทรงชัยน้อยนะครับ
หรือว่าใคร
โหเลือกยากจริงพี่โยนหัวก้อยเลยแล้วกัน
นะคู่นี้
เลือกไม่ถูกนะ คู่ต่อไปครับไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่างวัดชั้นวัชรพลพีเคแสนชัย
เอาละผมว่าเจอของจริงแล้ววันนี้ไม้สังคำ
มันได้คนละแบบนะไม้สังคำได้ร่างกาย วัชรพลก็เก๋าเหลือเกินนะครับแต่ว่าใน ONE Lumpinee เนี่ยชื่อชั้นเนี่ยไม่สำคัญเท่าไหร่นะพี่ชื่อชั้นบางทีเนี่ยไอ้พวกชื่อมวยดีๆกระดูกดีๆก็หล่นมาหลายรายแล้วเหมือนกันฉะนั้นตัดเรื่องนี้ออกไปได้เลย ก็ใครโดนก็เป็นหล่นอ่ะคู่นี้ไม่รู้ใครโดนใคร
ใช่นะครับคือเป็นมวยที่ถูกทรงกับการต่อย3ยกต่อยวันทั้งคู่
นะครับส่วนคู่ต่อไปครับมารัตจิกอเลียนนี่ก็ดาวดังในสายคิกบ็อกซิ่งแฟนมวยรู้จักดีอยู่แล้ว
กลับมาแล้ว
นะครับ เจอกับทางด้านอับเดลาลีคนนี้นี่ก็ฟอร์มดีในรายการ ONE ลุมพินี
เขาเจอใครมาบ้างนะ
มันน็อกใครนะรัดน็อกฝรั่งอ่ะผมจำไม่ได้นะครับก็ฟอร์มดี นะเป็นมวยที่หมัดคมนะครับคิกบ็อกซิ่งนะคู่นี้นะคิกบ็อกซิ่งในรุ่น รู้สึกจะต่อย weight ใหญ่เกือบ160มั้ง159มั้ง
อ๋อเหรอไม่ใช่155เหรอ
ไม่มัน catchweight
ไม่ได้ตรงรุ่นใช่ไหม
ไม่ก็ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงมารัดนะครับ แล้วก็คู่ต่อไปรักเอราวันเดิมทีจะเจอกับตีใหญ่ที่99
ถอนแล้วตีใหญ่ถอนแล้ว
ตีใหญ่ถอนละ
ถอนแล้ว
เปลี่ยนเป็น โกโก้
ใช่
ใช่ไหมโกโก้มานพยิม รักเจอโกโก้นะครับก็ประมาณ115 ปอนด์นั่นแหละ
ใช่
นะฮะคู่นี้ก็ถือว่า
รักหลังจากที่ติดสอบไป ไม่ได้ไปต่อยญี่ปุ่น
ติดสอบเหรอ
ก็พูด
ยิ้มกุ้มกิ่ม
ก็พูดแบบเป็นทางการอ่ะติดสอบอ่ะ
คุณรู้อะไรมาหรือเปล่า
แต่จริงๆมันไม่ใช่อ่ะพูดอย่างนี้
เอาพูดได้เลยไหมเนี่ยพูดเลย
พูดไม่มันก็คือนั่นแหละ
โอเค
คือก็คือขอไปต่อยรายการเนี้ย
ตาม
นั้นอ่ะ เดี๋ยวจะยิ่งเดือดไปกว่านี้
คู่ต่อไปนะครับ10 หมื่นโค้ชนายมาแล้วนะครับเป็นแฟนเป็นนักมวยที่ FC เยอะนะอยากจะดูก็จัดให้
โหเป็นยูทูบเบอร์คนติดตามมันเป็นล้านเลยมั้ง
2 ล้าน
ใช่ป่ะ2หลักล้านอ่ะ
2 ล้านกว่า
โอ้โห
นะครับ
แบ่งให้เราสักคนละ50,000ก็ยังดี
ขอบคุณมากเลยนะครับเจอกับ อับดัลลานักชกจากรัสเซียตัวนี้หมัดโหด
เออ
ล่าสุดแพ้ยอด IQ มาแต่ต่อยดีนะ โอ้โหแฟนมวยบอกว่าโอ้ทำไมโค้ชนายเจอของแข็งทั้งนั้นเลยก็ไม่รู้อ่ะโค้ชนายเขาก็บอกเขามั่นใจอ่ะเขาบอกซ้อมดีซ้อมอยู่กับซูเปอร์บอลน้องโอเพชรนงนะครับ
อันนี้คนนอกนะคนนอกจะมองว่าเอ้ยทำไมเจอของแข็งจังแต่สำหรับผมอ่ะผมรู้สึกว่าโค้ชนายคนนี้เจอเบาสุดละ
จริงปะ
โคตรใสเลย ผมว่าใสสุดเลย
โอ้โหจะพูดขนาดนี้ก็ ต้องตามแล้วแหละนี่ตามพี่แชมป์ไป
ผมว่าใสสุดเลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าคือไอ้อับดุลลาเนี่ยมันมาจากรายการผมเห็นตั้งแต่ผมพากย์แต่ RWS ไงมันมาแต่ RWS มันชนะแค่ศักดิ์มงคล หมายชนะสตาร์บอย
มันมาวันมันฟอร์มดี
คือตอน RWS อ่ะมันไม่เท่าไหร่ไงมันแต่พอมาวันเนี่ยมันก็เข้าทรงอ่ะเข้าทรงมวยรัสเซียแต่ผมว่าคือ10 หมื่นอ่ะโอเคมันอาจจะเป็นมวยที่หลังๆมันคือมวยแบบต่อยเพื่อแฟนคลับอย่างเดียวแล้วไม่ได้ต่อยไม่ได้มี passion อะไรอื่นแล้วอะแต่ผมว่าไฟล่าสุด10 หมื่นต่อยดีว่ะ
นะ
ต่อยดี
ดูชนะนะวันนั้น
ถ้าเทียบกันแล้วผมว่าอับดุลลา
วันนั้นต่อยไทสันผมว่า10 หมื่น
ใช่ไหม
นะครับคู่ต่อไปเอลบุสออสมานอฟนี่รัสเซียเจอกับนาธานเบนลอนอันนี้คิกบ็อกซิ่งนะก็เคยมาโชว์ใน ONE ลุมพินีละหลายคนน่าจะจำได้นะครับ
เอลบูสนี่น็อก1 ล้านเล็กมาแล้ว
ใช่ไหม
1 ล้านเล็กจิตเมืองนนท์
อันนี้คิกบ็อกซิ่ง
เก่งโคตรเก่งไงตัวนี้เก่ง
แล้วก็มีฤทธิเดชสอสมหมายเจอกับ ชิมอน ไอเอวาสปอร์ตว่าตัวเนี้ย
ใช่
อันนี้ที่ต่อยพลังใหม่
ใช่
นะครับฤทธิเดชสอสมหมายอีกคู่หนึ่งที่แฟนมวยสนใจเสือคิมสจโต้งปาจีนเจอกับพันลิตลูกเจ้าแม่สายวารีโอ้คู่นี้คู่คีมาก นะครับคู่คีมากเสือคิมกับพันลิต ก็มีโอกาสสกอร์ต่ำ <laughs> แล้วก็พันพยัคฆ์ก็มานะพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ครับยอดมวย3พศเจอกับเอกอร์นักชกรัสเซียที่ชนะน็อกกิ่งซาง
เล็กล่าสุด
กิ่งซางเล็กมันตัวเล็กอะวันนั้น
วันนี้มาเจอตัวเท่ากันแล้ว
นะครับแล้วก็คู่ประกอบรายการเอลิสาเม็กเซนเจอกับคานะจากญี่ปุ่นก็ประมาณนี้นะครับประมาณ12คู่
ผมเชื่อว่าคือไม่มีใครอยากให้มันเปลี่ยนหรอก
ไม่มี
แต่ผมเชื่อว่ามีเปลี่ยนแน่ๆคู่หนึ่ง
โอ้จริงป่ะคู่เดียวพออย่ามากกว่านั้น
มีเปลี่ยนแน่ๆคู่หนึ่งแน่ๆมีเปลี่ยนแน่
คู่เดียว
เพราะว่ากำลังงัดพลังวิทยายุทธกันอยู่
จริงป่ะ บอกได้เลยไหม
นะ
บอกได้เลยไหม
ก็ฤทธิเดชกับ ไอเนี่ยแหละ
อ๋อ
ชิมงแหละกำลัง
ชิมงเพราะชิมงมัน
มันฝั่งนู้นไง
นี่เนาะ เข้าใจอยู่เข้าใจ
กำลังงัดวิทยายุทธกันอยู่ผมเชื่อว่าคู่นี้อาจจะไม่ได้ต่อย
อ่ะ อาจจะ ต่อยหรือไม่ได้ต่อยเดี๋ยวติดตาม ก็ประมาณนี้นะครับก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ One Lumpinee มันตรงกับวันที่
ศุกร์ที่ 20ซึ่งจะเป็นศุกร์สุดท้ายส่งท้ายปี
20ศุกร์ที่20 ธันวา
ก่อนที่จะมีการหยุด2 สัปดาห์
20ศุกร์ที่27งด แล้วก็ศุกร์
3
ปีใหม่3 มกราคมงดนะครับ 2นัด
นะครับ นะฮะอันนี้คือทางฝั่งของทางวันเขา
ตามนั้น ก็ประมาณนี้รายการใหญ่นะครับ
นะครับ ชอบใครสุดดีกว่า ชอบคู่ไหนสุดก่อนอยากดูคู่ไหนสุดเชื่อว่ามันหลากหลายคู่อยู่แล้วอยากดูหลากหลายคู่อยู่แล้ว
อยากหลายคู่นะแต่ผมอยากดูทรงชัยน้อยอ่ะยอดนำชัยอ่ะ นะครับพันลิตรเสือคิมก็อยากดู นะครับหลายคู่อ่ะ ไม้สังคำวัชรพลสิทธิชัยชาโดก็อยากดูหลายคู่ถ้าให้ผมเลือกคู่ที่ผมอยากดูที่สุดทรงชัยน้อยยอดนำชัย
เหรอ
<laughs> อยากดูมากที่สุด
ผมอยากดูเสือคิมพันลิตร
ก็น่าดู
ผมว่าคู่นี้แม่งหงายท้องแน่
ใช่ใช่ใช่
หงายท้องแน่ไม่ใครอะใครหงายท้องแน่
ใช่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 
นะฮะ
ก็ประมาณนี้นะครับ
ใช่นะครับก็หวังว่าจะเพลิดเพลินกับรายการช่วงสิ้นปีแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ผมว่าแม่งผลประโยชน์มันตกอยู่ที่แฟนมวยโดยเฉพาะเลย
ใช่
คือมันเป็นรายการตอนนี้เขาก็ทำแข่งกันอ่ะยิ่งแข่งกันยิ่งดียิ่งเอาของดีมาโชว์กัน
ดี ใช่
ผลประโยชน์ก็คือแฟนมวยของเราเนี่ยได้
ถูกต้อง
ดูดีๆแบบของฟรีด้วยซ้ำไปนะครับก็อ่ะสนับสนุนกันต่อไปยังไงก็วันที่20ไปดูหน่วยภาค
อ่ะ
ไปดูหน่วยภาคได้นะครับก็หน่วยก็เหมือนเดิมน่าสงสารตรงที่ไม่ได้ไปดูมวยอีกแล้ว
ครับ <laughs> ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปที่เวทีอีกแล้ว
เขาเลย
นะฮะส่วนผมจะไปเสียบก็ไม่ได้ละเพราะว่าผมมีงานพอดีวันนั้น
ไม่ได้ ถูกละ
ผมมีงาน <laughs> นะฮะก็อ่ะนี่คือรายการวันที่20เขาใช้ชื่อว่าวันเท่าไหร่
ไปนู่นแหละ One Lumpinee 92
One Lumpinee 92เป็น
สัปดาห์ที่92
นัดใหญ่มากๆวันที่20นะครับวันนี้ถือว่าเรามาพรีวิวแล้วกัน
ครับ
นะครับว่ามีอะไรยังไงน่าสนใจบ้างส่วน EP ถัดไปอาจจะมาเจาะว่าใครน่าสนใจอีกทีหนึ่งใกล้ๆค่อยว่ากันอีกทีนะครับเอาวันนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยน้ำหอมหน่อยฝากหน่อย
ครับผม โอเค โอ้ลืมเอามาโชว์ตรงนี้นะตอนนี้กำลังขายดิบขายดีนะฮะก็ฝากด้วยแล้วกันน้ำหอม N2C ตอนนี้ทั่วทุกวงการเอาไปใช้วงการกีฬานักเรียนนักศึกษาวัยทำงานออฟฟิศได้หมดเลยนะครับน้ำหอม N2C ฝากติดตามด้วยนะทักเพจผมมาก็ได้นะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับ
ถูกต้องนะครับตามนั้นนะครับอ่ะโอเควันนี้ขอบคุณหนุ่ยเรโนมาก
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ EP หน้าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรต้องติดตามวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ